สวัสดีครับผมมันพินกับ channel feelthai ใน YouTube เดินเข้ามาจากถนนกระบี่จะมีทาง ซอกแคบๆเข้ามานะครับ ทะลุมาตลาดภูเก็ตครับตลาดเช้า ตลาดดาวน์ทาวน์ตรง ภาพตรงนี้นะฮะน้องมาดีนี่ก็เขียนป้ายบอกทางออกตลาดดาวน์ทาวน์ผมเดินทะลุมาจากถนนกระบี่ ผลไม้มะพร้าวครับ มะละกอกับสตอนี่จำปาดะนะไม่ใช่ขนุน มีบะหมี่เกี๊ยวต้มยำด้วยสี่สิบบาท มีใบกระเจี๊ยบด้วยครับ นี่ถ้าผมเดาไม่ผิดใบกระเจี๊ยบนะ คนพม่าเขาชอบทำเป็นซุปนะฮะ มีแรงงานเมียนมาเยอะครับที่ ในภูเก็ตนะครับเข้ามา ทั้งระดับคนงานแล้วก็ ระดับเป็นแรงงานฝีมือพูดภาษาอังกฤษก็เยอะครับ นี่มีลูกเนียงครับ มะเขือหมากพลูนี่ ของทางพม่าเขาก็ชอบทานเยอะนะ มีหมากพลูขาย นี่ครับคนพม่าเขาชอบกินหมาก จะมีขายในตลาดครับแต่ละที่ก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน นี่มีรถนี่น่าสนใจ
โอ้ยมาสลายผมสยายโอ้ยชน
<laughs>
เก็บของแล้วเนาะ
อันนี้ขายไงครับ
เอ่อ กล่องละสี่สิบค่ะเนื้อล้วนนี่ไงนี่ไงนี่แบบเนี้ย
เออ และอันนี้ อ๋อ
เอาตัดใหม่ใช่ไหมหรือยังไงไอ้แบบนั้นสามสิบ
แล้วแล้วแบบแล้วแบบเฉพาะอันเนี้ย
ค่ะแบบนั้นนะคะสี่สิบขีด
ขีดหนึ่งใช่ไหม แล้วแบบเป็นกล่องนี้รวมแล้วเท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบ อ๋อแบบเดียวกันเอาอันนี้อันหนึ่ง
น้ำข้าวเหนียวหมูสามสิบ
แล้วก็ ไก่ชิ้นเท่าไหร่ครับ
นี่ยี่สิบค่ะนี่สิบห้า
เอา
ปีกกับเครื่องในสิบห้า
เอาอันนี้
มีสะโพกนะ
ครับ
พี่เอากากกระเทียมได้ไหม กากกระเทียมไหมคะ
ด้วยครับ ด้วยครับ
เอาข้าวเหนียวเพิ่มไหม
ไม่เอาแล้วครับกินนี่กินไม่หมดละ โอ้มีแมวยักษ์ครับ เมียวเมียวเมียว ตัวใหญ่มากครับเทียบกับล้อมอเตอร์ไซค์ เมียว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  เมียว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  มานั่งร้านกาแฟครับ เดินทะลุไปตรงนั้นก็อีกถนนหนึ่งนะครับแล้วก็มีเป็นอาคารตลาดใหญ่ มี ที่จอดรถ เลี้ยงครับ เหนียวหมูทอดแล้วก็ไก่ทอดรวมกันนี่ห้าสิบบาทครับ เหนียวครับ อืม อร่อย ข้าวเหนียวแน่นครับกินอิ่ม ที่นี่ไม่เหมือนไก่ทอดหาดใหญ่ตรงที่ เอ่อเขาใช้กระเทียมเจียวครับไม่ได้เป็นหอมเจียว ถ้าหาดใหญ่สงขลาเขาจะชอบเป็นหอมเจียว ผมชอบแบบหอมเจียวมากกว่า นี่เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ นมตาหมีร้อนนะครับ เป็นนม จืดนะจะเอาจะสั่งให้เขาทำใส่หวานก็ได้ นี่สิบห้าบาทครับ โอเลี้ยงยี่สิบบาททั้งหมดสามห้า แถว แถวใต้สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีนมตาหมีกระป๋องนี่เป็นกระป๋องโลหะ แล้วเขาก็วางเอาไว้บน เอ่อหม้อต้มกาแฟครับสมัยก่อนนะ วางไว้บนหม้อต้มกาแฟ แล้วก็ นี่ฮะ มันก็จะอุ่นร้อนนะครับแล้วก็เปิดสดๆเทใส่แก้ว ก็ซื้อติดกระป๋องมากระป๋องหนึ่งครับ มาถ่าย ขั้นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีที่เก็บ นมสดเนี่ยถ้าไม่เป็นนมผง นมผงเดี๋ยวนู้นสมัยก่อนนู้นก็หายากครับส่วนใหญ่จะมาเป็นนมข้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนม สดที่อยู่ในกระป๋องนะครับสมัยก่อนก็เลยขึ้นชื่อว่า นมตาหมีอย่างเงี้ยมันสุดยอดนะฮะ มีแกะกระดาษนะครับกันเปื้อน ข้างในก็จะมีสลากอีกทีแล้วก็ มีไอ้ ตรงนี้ครับเปิดซึ่ง หลายคนก็จะบ่นว่าเปิดแล้ว มันเลอะทุกทีเลย <laughs> ผมก็เป็นคนเปิด ตาหมีไม่เป็นนะ มันก็เลอะทุกทีเหมือน <laughs> ที่ว่าเนี่ย สงสัยเขาใส่เข้ามาเต็มนะ มันก็เลยนั่นความว่ามันเป็นกระป๋องโลหะนะครับ เวลาอุ่นเนี่ยเขาก็ไปตั้งไว้บนไอ้ ที่ลวกกาแฟนะครับ สมัยก่อนมันก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นธรรมเนียมการกินมาครับ นี่สิบห้าบาทหมดกระป๋องแล้วครับเดี๋ยวผม ตัดกลับไปที่ตลาดต่อครับ มายุคนี้นมสดเนี่ยมาในตู้เย็นละ ไม่ได้เป็นนมกระป๋องสมัยก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องพวกนี้ก็เป็นตำนานแต่ว่าความเคยชินนะครับความนิยมในนมกระป๋อง ตาหมีก็ยังเหลืออยู่นะครับก็เป็นเมนูอยู่จนทุกวันนี้นะฮะ นี่ครับมียอดกระเจี๊ยบอย่างเงี้ย เป็นซุปนะครับ เขาไปทำซุป ถ้าไปกินร้านอาหารในเมียนมาเนี่ยเขาจะ มีแกงใส่ยอดกระเจี๊ยบเนี่ยมา เป็นของแก้มนะคือเหมือนกับเป็นน้ำซุปที่ให้กับลูกค้า แล้วก็มีน้ำพริกให้กินฟรีนะฮะกระเจี๊ยบนี้ กับมะเขือแบบนี้ มีมะนาวยักษ์ด้วย ไม่แน่ใจว่ามะนาวหรือมะกรูดนะ ตรงนี้ฟังก์ชันคล้ายๆตลาดมอเตอร์ไซค์นะ คือมาคนขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อ นี่มีร้านข้าวอยู่ร้านหนึ่งฮะอาหารตามสั่งอะไรต่ออะไร ปลาเค็มนะ มีข้าวแกงด้วยฮะ หมู แกงหยวกกล้วยปลามง ก็มีห้องน้ำครับ นี่ก็ไว้นั่งซื้อของมานั่งกินได้หรือว่านั่งดูผู้คนผ่านไปผ่านมาครับ อันนี้นี่ ถึงเขาจะแต่งสวยนะครับดูดีแต่ว่าเป็น ร้านในตลาดนะ เขาขายสองอย่างนี่ครับ สามสิบบาทนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามะรุมนะเป็นหยวกกล้วยนะ แกงส้มปลามงกับหยวกกล้วย อืม อืมครับแกงส้มปลามงหยวกกล้วย แล้วก็นี่พะแนงหมูครับ ก็มีผักแก้มมา ครับ
น้ำซุปค่ะ
มีน้ำซุปให้นิดหนึ่ง อืม ใช้ได้ครับ อืม แกงส้มหยวกกล้วย ไม่ได้กินนานแล้วครับหยวกกล้วยก็คือต้นกล้วยนะ นี่ครับคือต้นกล้วยอ่อนๆข้างใน อืม อืม รสชาติเข้มข้นเลย ผักกล้าม น้ำแตงกวาดูแล้วกำลังสดเลยครับ ลองซื้อจากตลาดเนี่ย กับข้าวสองอย่างนะครับราดข้าว รวมทั้งโซดาขวดหนึ่งน้ำแข็งแก้วหนึ่งนะครับ ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดบาทครับ ก็ถ้าทานในตลาดอย่างนี้ราคาก็จะประหยัดหน่อยนะฮะ ถ้าแกงถุงยี่สิบห้าครับราดสองอย่างสามสิบ ก็ถ้าใครสนใจกับข้าวก็มาตรงนี้ได้ครับ นู่นเป็นหลังคาแบบอาคารเก่านะ เมื่อก่อนมีอาคารอีกอาคารหนึ่งซ้อนอยู่ตรงนี้นะฮะ ลองรื้อทิ้งไปละ อันนี้ภาษาพม่า นี่มาออกทางถนนระนองครับ ข้าวเหนียวมะม่วงครับ สด มี ของคาวของแห้งขายครับ ข้างบนจะเป็นของแห้งครับด้านล่างนี่ก็จะมี อาหารมีอะไรเทียบถนนของตลาดเลยไปทั้งสองด้านจะเป็นคิวรถนะฮะ คิวรถโพท่องนะโพท่องก็คือรถ สองแถวไม้นะฮะ ไปตามที่ต่างๆ ตรงตรงนี้มีโรงแรมเล็กๆครับชิโนเทลเคยมาพักอ่ารีวิวไว้แล้ว ถ้าใครแบบอยากเดินตลาดนะ มันก็เปลี่ยนเป็นสองแถวใหญ่นะฮะ อันนี้ไปกะตะกะลน นี่ครับเป็นศูนย์อาหารอยู่ข้างล่างครับมีของขายหลายอย่าง มีข้าวมันไก่ไก่ทอดข้าวขาหมู ข้าวแกงกาแฟ ร้านข้าวแกงมีอะไร เอาอันนี้กับ ปลา เท่าไหร่ครับ
สามห้าพี่
สามห้า อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้หัวใจเท้าพี่
หัวไชเท้า แกงครับน่าจะเป็นแบบสไตล์พม่าเมียนมา อืม โอ้นี่มีใส่ไข่นกกระทาด้วยนะ ปลาแห้งนี่น่ากินมาก ข้าวกับปลาแห้งครับ อันนี้สามสิบห้า อืม อืม ปลาอร่อยมากนะครับ ปลาอร่อยมาก อ่า เอ่อ เมียนเมียนมาสกาพะโลคอตะเล ฮะ ปลาเลเทา ปลาเลเทา อืม ถามเขาว่าภาษาพม่าว่าอะไรเขาบอกปลาเลเทา อร่อยครับชอบ คล้ายๆปลา แห้งเล็กๆเอ่อ คั่วกับ มีกระเทียมแล้วก็มีพริกมีอะไร อืม อืมแก้มให้ด้วย อืมปลาทอดก็น่ากิน แกงไก่ครับ คล้ายๆคั่วแห้งนะ ไม่เผ็ดมาก อร่อยแต่ไก่เขาจะเป็นแบบ ไม่ ไม่ใช่ไก่เนื้อเท่าไหร่นะประมาณหน้าไก่ ไก่แบบประมาณ ไก่พันธุ์คล้ายๆไก่บ้านแต่ก็ไม่ใช่ไก่บ้าน หนังจะกรอบเนื้อจะหนึบกว่า ปลานี่อร่อยมากครับสุดยอด นั้นเหมือนมียำหูหมูหนังหมู ยำหูหมูครับ นั่งกินนั่งกินหน้าร้านครับได้บรรยากาศ นี่คือมาถึงตลาดแท้ๆครับ นี่ปลาเราเลย สิบห้าบาทอ๋อ ถามเขาว่าเท่าไหร่ครับสิบห้าบาท นี่กลับไปกินต่อครับ ยี่สิบบาทครับ อร่อยมาก ขายขนม ขนมบะจ่าง ขนมจีบ ทำใบตองครับ ไว้ทำ ขนม ตลาดสดครับ นั่งกินโรตีครับ ครับโรตีฮะ อืม อร่อยครับกรอบนอกนุ่มใน นี่กาแฟเย็นเอ้ยชาเย็น อืม ชาอร่อยดีครับ โรตีทางใต้นี่เขาจะแบบกรอบนอกนุ่มในครับไม่ถึงกับว่า กรอบมากเหมือนทางกรุงเทพนะ กรุงเทพเดี๋ยวนี้แบบหลายเจ้านี่โรตีบางมากครับ พอบางมากมันกรอบอย่างเดียวครับมันไม่มีความนุ่มใน นี่ครับเขาที่นั่งกิน มีน้องเขาทอดไข่ดาวให้น่ากิน ร้านเดียวที่ผมซื้อ เออเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมดก็สาม สามสิบบาทนะครับ ถ้ากินของประหยัดก็ต้องมาย่านนี้นะฮะ กินที่ตลาดเลยครับภูเก็ต เขามีแห่กันนะฮะ สงสัยงาน ไหว้พระจันทร์หรือเปล่าไม่รู้ฮะ มูลนิธิเทพราศีบางเหนียว ใส่เสื้อบ้านสั้นนะ โอ้แห่เจ้าครับไม่ใช่งานไหว้พระจันทร์แล้วนี่แห่เจ้า ที่มูง่วนสวยครับ ก็งานแห่ที่หน้าตลาดสด เทศบาลภูเก็ตครับผม อันนี้ก็มี สองแถวครับไปที่ต่างๆบางโรงอะไรต่ออะไร ฝั่งตรงข้ามนี่ นี่ไปกำมะลา ฝั่งตรงข้ามนี่มีร้านซุปเปอร์ชีฟนะ ซุปเปอร์ชีฟเนี่ยเป็น ร้านแฟรนไชส์ของ ภูเก็ตนะครับขายของสะดวกซื้อเป็นร้านเบอร์หนึ่งของภูเก็ต นะอยากรู้ว่าทำไมขายสู้เซเว่นได้นะครับต้องเข้าไปดูฮะ ใครสนใจไปเข้าไปดูได้เขาขายของ แบบ มีทุกอย่างครับ ทุเรียนจำปาดะอะไรก็มีขายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาราคาแล้วก็จะสู้ด้วยราคาสู้ด้วยของแบบที่ เซเว่นหรือแฟมิลี่มาร์ทไม่มี โอ้ปลา อันนี้ไปท่าฉัตรไชยไม้ขาว เมืองใหม่ ทะลุตรงวงเวียนน้ำพุครับแต่น้ำพุก็ไม่เปิด นะฮะ มอเตอร์ไซค์เยอะเพราะว่าสองแถวเขาจะมาจอดตรงนี้ ส่วนใหญ่สองแถวเขาตามที่ต่างๆเนี่ยเขาจะมาจอดด้านหน้าตรงนี้ นะครับเช่นมาจากหาดต่างๆหรืออะไรที่เป็นเส้นทางรถ สองแถวเขามาจอดตรงนี้ฮะ ตรงนี้ก็มี อีกร้านหนึ่งโกยูนหมี่ฮกเกี้ยนนะฮะ ใครสนใจก็แวะมากินได้แต่นี้เขายังไม่เปิดนะครับ หรือวันนี้ปิดก็ไม่รู้นะฮะ ก็แต่วันนี้ผมก็อิ่มแล้วยังไงก็ทานไม่ไหว ก็มานั่งทานตรงนี้ได้นะครับปิดท้ายอาหารเช้าของ เมืองภูเก็ตนะครับ อันนี้เป็นแบบ โซนกินตลาดกินชาวบ้านจริงๆนะฮะ เข้ามาตรงถนนเยาวราชแต่ถ้าจะกินแบบ หรูขึ้นมาอันนี้ก็หมี่ฮกอะไรอันนี้เขามี ร้านสมัยใหม่นะครับซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะแต่ดูน่านั่งดี ขนมไหว้พระจันทร์นี่เทศกาลไหว้พระจันทร์พอดีครับ ตรงนี้มี เข้าไม่ได้ครับแต่ว่ามีประตูตรงนี้มีคฤหาสน์ลึกลับอยู่ สมัยก่อนเนี่ยคงจะ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับเข้าไปแล้วก็ เป็นหลัก ก็เมื่อก่อนคงยิ่งใหญ่ครับล่มสลายไปตามกาลเวลา แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม ที่ภูเก็ตครับมากินอาหารเช้า